คนที่เป็นสมาชิกกบข.ทำให้เงินบำนาญเงินบำเหน็จตกทอดหรือว่าเงินต่างๆได้น้อยลงจริงหรือไม่เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็จะขอพูดเฉพาะในประเด็นของ บางประเด็นนะครับส่วนเรื่องบำนาญเนี่ยไล่ดูคลิปก่อนนะครับน่าจะมีเยอะแล้วนะครับว่าเฮ้ยการคำนวณบำนาญการเป็นสมาชิกกบข.ทำให้บำนาญมันลดลงเพราะอะไรนะครับก็อย่างเช่นได้ไม่เกิน 70% ของเฉลี่ย60 เดือนหรือว่าการใช้เฉลี่ย60 เดือนแทนที่จะใช้เงินเดือนสุดท้ายอะไรประมาณนี้นะครับส่วนประเด็นนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องประเด็นหนึ่งนะครับเรื่อง การประหยัดภาษีนะครับซึ่ง การประหยัดภาษีเนี่ยมันไม่สามารถเอามาคำนวณได้นะครับดังนั้นสามารถดูเป็นคนๆนะครับไม่สามารถมาคำนวณเป๊ะๆได้นะครับแต่ขอให้เราดูเป็นแนวโน้มเอานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการประหยัดภาษีของการเป็นสมาชิกกบข.นั้นเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งสำหรับคอมเมนต์นี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาแสดงความคิดเห็นนะครับว่าเฮ้ยเงินกบข.เนี่ยมันก็คือเงินส่วนหนึ่งที่เป็นเงินของเราด้วยนะส่วนที่เป็นของรัฐเนี่ยเมื่อเอาไปเปรียบเทียบกับบำเหน็จตกทอดที่หายไปบำนาญที่ลดลงไปอะไรพวกนี้ครับซึ่งต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับผมมักจะเปรียบเทียบกับบำเหน็จตกทอดแล้วผมก็จะไม่เอาบำเหน็จดำรงชีพมาคิดนะครับเพราะว่าบำเหน็จดำรงชีพมันคือส่วนหนึ่งของบำเหน็จตกทอดดังนั้นก็คิดแค่บำเหน็จตกทอดอย่างเดียวนะครับคำนวณอย่างเดียวเรื่องบำเหน็จดำรงชีพไม่ต้องไปสนใจนะครับเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งดังนั้นเมื่อบำนาญลดลงบำเหน็จตกทอดมันก็ลดลงอยู่แล้วนะครับเอาล่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวไปกันเลยไปครับ เชื่อว่าหลายคนคงจะรู้นะครับคำว่าบำเหน็จตกทอดเนี่ยก็คือนะครับบำนาญนะครับบำนาญคูณด้วย30ถูกไหมครับทีเนี้ยถ้าเกิดสมมติว่าบางคนบอกว่าบำเหน็จตกทอด บำนาญตัวเองหายไปเดือนละ 20,000 นะครับ แสดงว่าบำเหน็จตกทอดนะครับ ก็จะต่างกัน 600,000 บาทนะครับสำหรับใครที่บำนาญหายไป 20,000 นะแสดงว่าทำให้บำเหน็จตกทอดนะครับคูณ30 เท่าหายไป 60,000 นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาดูกัน ซึ่งการประหยัดภาษีที่จะพูดถึงนี้ครับก็จะมีอยู่2ส่วนนะครับส่วนแรกคือ ระหว่างที่ยังรับราชการอยู่นะครับอันนี้เป็นแบบจำลองนะครับการออมนะครับสมมติว่าใครที่เงินเดือนเริ่มต้น 15,000 นะครับแล้วก็ไปเกษียณที่ 76,000 นะครับ คนประเภทนี้นะครับจะสามารถ ประหยัดภาษีนะครับหมายถึงว่า ในช่วงแรกนะครับที่เรามีการออมกับกบข.เนี่ย จะยังไม่ถึงเกณฑ์เสียภาษีเราก็ยังไม่คิดนะครับเอาเป็นว่ามาเริ่มคิดตอนที่เงินเดือนประมาณ 20,000 นะครับเงินเดือนตั้งแต่ 20,000 ไล่ขึ้นมาจนถึง 70,000 นะครับ ใครไม่ถึงใครอยู่ที่แค่ 50,000 เนี่ยก็อาจจะลดลง ลองไปคิดเองนะครับ ทีนี้ผมก็คิดที่ 76,000 แล้วกัน สรุปว่าถ้าเกิดไม่ออมเพิ่มนะครับออมแค่ 3% ตามที่กฎหมายบังคับเนี่ย จะสามารถประหยัดภาษีนะครับเงินที่ส่งกบขเนี่ยคิดว่าสามารถลดหย่อน คิดประหยัดภาษีได้ 5% นะครับก็จะเป็นเงินประมาณ 20,000 บาทนะครับสำหรับการออมกับกบขแต่สำหรับใครที่มีการออมเพิ่มเยอะๆนะครับอย่างตัวอย่างนี้นะครับออมเพิ่ม 27% นะครับ เนี่ยครับออม 27% นะครับฐานเงินเดือนคิดเหมือนกันนะครับเริ่มเสียภาษีก็ตอนเงินเดือนประมาณ 20,000 เหมือนกันนะครับคนนี้จะสามารถประหยัดภาษีได้ถึง 200,000 บาทนะครับ 200,000 บาท ทีนี้ใครที่เพิ่งมาเริ่มออม หลังก็ลองไปคำนวณเองเล่นๆดูนะครับ นะครับทีนี้ สำหรับการประหยัดภาษีนะครับสำหรับ อีกช่วงหนึ่งนะครับก็คือช่วงที่ เป็นช่วงที่รับบำนาญนะครับการรับบำนาญเนี่ย ก็ทำตัวอย่างขึ้นมาดูนะครับสมมุติว่าคนหนึ่งนะครับ เกษียณรับบำนาญ 76,000 อันนี้คือรับเงินเดือนเต็มนะครับกับอีกคนนึงได้รับแค่ 70% ก็คือ 50,000 กว่าบาทนะครับ เมื่อ คิดทั้งปีนะครับได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็หักลดหย่อนประมาณ 250,000 นะครับที่เหลือก็ไปคิดภาษีตามฐาน การเสียนะครับ 150,000 แรก0นะครับ 150,000 ถัดมาก็ 5% 200,000 ถัดมา 10% แล้วที่เหลือก็ 15% นะครับ จะเสียภาษีประมาณ 50,000 กว่าบาทนะครับ แต่ใครที่รับบำนาญแค่ 50,000 เนี่ยจะเสียภาษี 17,000 นะครับเกิดส่วนต่างประมาณเดือนละ 36,000 นะครับ 36,000 ทีนี้ก็คิดซะว่ามาจนถึงอายุ67 77 ปีนะครับตามค่าเฉลี่ยที่เขามีการวิจัยว่าคนไทยเนี่ย ชายไทยเนี่ยจะประมาณ77ผู้หญิงประมาณ83นะครับเลข อายุไขนะครับ ก็คิดซะว่า17 ปีแล้วกันเอา17 ปีมาคูณกับ ประหยัดภาษีไปได้นะครับก็จะกลายเป็นเงิน 600,000 กว่าบาทนะครับสำหรับท่านนี้นะครับ ก็ประหยัดภาษีได้ 600,000 กว่าบาทถ้าอยู่ถึง17 ปีนะ17 ปี สำหรับ บางคนนะครับที่ เงินเดือนสุดท้ายเนี่ยประมาณ 54,000 นะครับ ก็คิดว่าเสียภาษีประมาณ 18,000 แต่ถ้าเกิดรับบำนาญแค่ 38,000 นะครับจะประหยัดภาษีแค่อาจจะประหยัดจะเสียภาษีแค่ 3,000 จะประหยัดภาษีได้ 15,000 คิด17 ปีเหมือนกันนะครับก็ 200,000 กว่าบาทนะครับ ดังนั้นของผมเองก็คิดซะว่าผมน่าจะประหยัดภาษีได้ประมาณ 600,000 นะครับ ประมาณ 600,000 เมื่อรวมกับ 200,000 ตรงนี้ก็แสดงว่าถ้าผมอยู่ถึง70เนี่ย ผมจะประหยัดภาษีได้ประมาณ 800,000 บาทนะครับจากการเป็นสมาชิกกบข.ซึ่งตรงเนี้ยสามารถไปเป็นส่วนชดเชยกับบำเหน็จตกทอดได้ ทีนี้อยากจะให้ดูนะครับ ว่าระหว่างเริ่มต้นบรรจุนะครับ แล้วก็เกษียณนะครับ แล้วตรงนี้ก็ตายนะครับ สมมุติว่าตรงนี้ เงินมันหายไป 600,000 แต่ระหว่างทางเนี่ยที่เราประหยัดได้ 600,000 เนี่ยครับ มูลค่ามันไม่เท่ากันนะครับมูลค่าไม่เท่ากันถ้าใครรู้จักเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยนะครับก็จะเข้าใจดีนะครับดังนั้น โอเคแหละตอนที่เราออมกับกบข.นะครับมันทำให้เราอดใช้เงินแล้วเราไปได้ใช้เงินตอนปลายแม้ว่าเงินจะไม่เท่ากันแต่มันก็มีการเติบโตอยู่ซึ่งตรงนี้ก็จะอยู่ในส่วนความรู้เรื่องการลงทุนนะครับ ทีนี้จากตัวอย่างอันก่อนนะครับของคราวก่อนนะครับที่ผมคำนวณให้ดูว่า ผมจะของส่วนตัวของผมนะครับจะมีเงินที่เกิดส่วนต่างนะประมาณ 602,000 นะครับ 603,000 นะครับ 603,000 ซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาคำนวณให้ดูนะครับว่าบำเหน็จตกทอดที่ผมได้ 603,000 เนี่ย มันเป็นอย่างไรนะครับโอเค เรื่องเงินเฟ้อนะครับ สมมุติว่าผมเกษียณปีแรกนะครับ เงิน 603,000 ของผมเนี่ยถ้าผมตายในช่วงนั้นนะมูลค่ามันคือ 603,000 แต่ถ้าเกิดมันไปอยู่ถึงสิ้นปีนะครับคิดเงินเฟ้อที่ 1% นะครับคิด 1% ทั้งหมดเลยนะครับ จะเหลือมูลค่า 602,000 นะครับก็คิดลดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนมาถึงปีที่7นะครับปีที่7เนี่ย เงิน 603,000 ผมมันจะมีมูลค่าเหลือ 509,000 นะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าอาศัยค่าเฉลี่ยนะครับอายุ77ปีนะครับ เงิน 603,000 ของผมจะมีมูลค่า 503,000 นะครับ 503,000 ทีนี้สำหรับส่วนที่ผมประหยัดภาษีเมื่อสักครู่นี้ประหยัดภาษี 30,000 กว่าบาทนะครับผมคิดแค่ 30,000 ละกันนะครับ ภาษี 30,000 นะครับผมคิดว่ามันมีเงินเฟ้อ 1% เหมือนกัน เงิน 30,000 ในปีแรกนะครับถัดมา1ปีจะกลายเป็นเงิน 30,300 นะครับเฟ้อ 1% พอปีที่2มีประหยัดภาษีได้อีก 30,000 นะครับ มันก็รวมกับ ที่เฟ้อมาแล้วนะครับรวมกันเป็นแสดงว่ามูลค่า 60,000 ที่ผมเสียไปนะครับกลายเป็นเงิน 60,900 นะครับปีที่3ก็ประหยัดภาษีได้อีกนะครับรวมกันไปเรื่อยๆนะครับเงินที่ผมไม่ได้ใช้ นะครับไปจนถึงปีที่17เหมือนกันนะครับ ผมสามารถประหยัดภาษีได้เป็นเงิน 510,000 บาทนะครับไอเดือนละ3ปีละ 30,000 เนี่ย ผ่านไป17ปีประหยัดได้ 510,000 นะครับถ้าคิดเงินเฟ้อ 1% นะครับจะกลายเป็นเงิน 550,000 นะครับซึ่ง มูลค่าเงินที่เราประหยัดภาษีได้ กับเงินที่ มูลค่าบำเหน็จตกทอดที่มันลดลงนะครับตรงนี้แหละที่มันจะเท่ากันทั้งนี้อย่าลืมนะครับว่าผมสามารถประหยัดภาษีระหว่างการ เป็นสมาชิกเป็นข้าราชการอยู่ยังไม่เกษียณประมาณเกือบ 200,000 บาทนะครับ ที่สามารถประหยัดได้นะครับ อันนี้ก็เกิดจากการคำนวณ ดังนั้นสำหรับใครที่คิดว่าเฮ้ยโอ้ยเงินบำเหน็จตกทอดตัวเองหายไปลองคิดดูนะครับเงินบำเหน็จตกทอดที่เราคำนวณว่าเราจะได้ประมาณ 600,000 บาทณวันที่เกษียณผ่านไปจนถึงอายุ 90 ปีมันจะเหลือเงินประมาณแค่ 400,000 กว่าบาทนะครับถ้ามันเฟ้อ 1% นะแต่ถ้าเกิดมันเฟ้อ 2% 3% 5% นี่ก็ เหลือน้อยลงไปอีกนะครับ ถึงตรงนี้เพื่อนๆเชื่อหรือยังครับว่าการเป็นสมาชิกกบข.นั้นสามารถช่วยประหยัดภาษีได้ทั้งนี้ยังมีเรื่องอื่นๆอีกมากมายนะครับถ้าเราเปิดใจแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับกบข.ท่านจะเห็นว่าเฮ้ยกบข.เนี่ยมันทำให้เราได้รู้จักและก็มีประสบการณ์การลงทุนอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้พูดแค่ประเด็นเรื่องประหยัดภาษีนะยังว้าวขนาดนี้ลองดูว่าถ้าเกิดรู้ทั้งหมดจะเป็นยังไง